โอเค ตอนนี้เราอยู่กันใน map ELMIRA นะครับทุกคนเป็น map แนวสยองขวัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ พี่ก็เพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันเลย เล่นเดี่ยวเล่นกับผู้อื่น อ่า <laughs> เดี๋ยวไปกับคนอื่นดีกว่าทุกคน ไปคนเดียวน่ากลัวว่ะ ไปทางไหนอะ เอาไอ้ดนตรีแม่งวังเวงจังวะ <laughs> อ่าเดี๋ยวนำเองไหมตามมาตามมาครับทุกคน เฮ้ยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ยังไม่ได้เข้าดีกว่า <laughs> มันต้องเข้าห้องก่อนใช่ไหม มาเข้าในเรือเพื่อน ไม่เข้าอ่ะ ไปคนเดียวก็ได้ ไปได้ไหมอะคนเดียวอะ เฮ้ยไปได้เฉย ชิบหายแล้ว อืม ฟังเสียงดนตรีซะก่อนทุกคน ดาวิ่งบอร์ดสตูดิโอ นำเสนอ เอฟไมล่า โคตรหลอน <laughs> เสียงดนตรีโคตรหลอนนะ อะไรอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย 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 รถตู้เหรอ รถ รถนักเรียนเหรอ วัตถุประสงค์ตามไฟเหรอ นี่เงาใคร เนี่ย เงาตัวเองปะเนี่ย ตามโคมไฟไปใช่ไหม เฮ้ย ผมไม่น่ามาคนเดียวเลย เฮียเสียงเพลงก็หลอนเกินไปหลบในพุ่มไม้ได้ไหมเนี่ย โอ้เสียงก็หลอนเกิน เชี่ยอย่าโผล่มานะ ดูเหมือนโรงพยาบาลเก่าของ เอ่อ พวกเขาต้องอยู่ข้างใน เฮ้ย นี่เงียบแปลกๆ เงียบแปลกๆ อ่า ไม่เคยเล่นเลยนะ ทุกคน เฮียไฟดับ เฮียไฟดับหมดเลย ผมน่าจะมากับเพื่อนว่ะมาคนเดียวแม่ง วังเวงจัดเลย ไฟดับหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะ เปิดไฟฉายแล้ว อ่านว่าอะไรเนี่ย ค้นหาเพื่อนร่วมชั้นของทุก ของคุณ โอ้ จะไปค้นหาตรงไหนก่อน นี่มันให้อ่านเนาะ เฮ้ย ไฟฉายไม่ค่อยเห็นด้วย เฮ้ย เชี่ย ตกใจ เชี่ยตกใจ คนรู้จักก็บ้าแล้วฮัลโหล เชี่ยเอ้ย เชี่ยไม่ใช่แล้วไม่ <laughs> สัตว์เอ้ยตกใจแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยว แป๊บนึงนะทุกคนตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน ค้นหากุญแจสำหรับประตู ประตูไหนก่อนประตูไหนก่อนทำไมห้องนี้แดง เชี่ยตกใจเสียงร้องเมื่อกี้ โอ้หัวใจจะวาย อะไรนี่ ไฟฉายที่ดีขึ้น โอ้ต้องเติม Robux โอ้แล้วมองไม่เห็นด้วย เฮ้ย เชี่ย เสียงอะไรวะ เชี่ยเสียงอะไรอะ เชี่ยหลอนจัดเลย นี่ห้องอะไรเนี่ย โหแล้วเข้าใจอารมณ์บ้างทุกคนอารมณ์แบบคนไม่เคยเล่นนะแล้วก็มาเล่นนะ อืม นี่ไงได้กุญแจแล้ว เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ใครอะเมื่อกี้ใครมายืนตรงนี้อะ ปลดล็อกประตูไหนอะ เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครวะ ยืนเป็นบอยแบนด์อยู่ได้ เออ อ่า ฉันต้องหาวิธีข้าม ดูเหมือนว่า อ่า อะไรวะ อ่านไม่ทัน ต้องหาไม้เหรอ โอ้ไม่อยากเข้ามาว่ะ เฮ้ย อีกที ต้องหาไม้กระดานเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว น่ากลัวอยู่นะทุกคน ไม่ไหวว่ะมาคนเดียวไม่ได้ว่ะทุกคนต้องมีเพื่อนมาว่ะ ต้องไปทางไหนอะ เฮ้ย มีรอยตีนด้วย นี่อะไรอะ อ๋อที่เรามาเมื่อกี้ใช่ไหมอะ อะไรครับเนี่ย ต้องไปทางไหนเนี่ย ต้องไปหาไม้กระดาน ไม้กระดานอยู่ตรงไหนอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอมีเพื่อนมาดีกว่านะ จะได้ อ่า มีเพื่อนเล่นนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าพี่มาต่อให้นะครับ คลิปนี้มาสำรวจก่อน โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย